รีวิวของเล่นกัน นี่นะ นี่สภาพกล่องจะเป็นแบบนี้ Beauty เอ้ย อะไรนะ flower ดอกไม้ นะเรามาดูตัวต่อมา Cow วัว green สีเขียว เขียวนีออนเลย ดูมีไฟด้วย ข้าว แม่วัวรถดับเพลิงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะน้องชิต้า
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ มาเนี่ย มาดูตัวต่อมา Buffalo ควายนั่นเอง โอ้ยขากระเพก เอ้ย มีอะไรหลุดออกมาจากขาน้องด้วย Crocodile จระเข้โอ้ งับได้นะเนี่ยงำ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  dinosaur อันนี้กินเนื้อนะ ดูดิงำงำสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เขาด้วยนะ บาย